สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามนะครับ วันนี้เราจะไปเยือนแหล่งหมุนกาชาปองที่เปิดใหม่สดๆร้อนๆเลย แต่วันเปิดเนี่ยผมดันบินไปญี่ปุ่นพอดีนะครับ พอกลับมาเลยแบบเอาวะ มาหมุนซะหน่อย อารมณ์มันยังค้างจากญี่ปุ่นนะครับ ยังกดไม่สะใจอยู่เลย ตัวร้านเขาอยู่ในห้าง Siam Center นะครับ ชั้นเดียวกับร้านกันดั้มเบสนี่เลยครับ แล้วก็ติดกับร้านยูเมยะ เดินมาอีกนิดนึงครับก็เป็นร้านบันเพสโต้ครับ แล้วก็เดินไปอีกนิดเดียวครับก็จะถึงร้าน Gashapon Official Shop แล้ว ที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ อ่ะ มาส่องกันเลย จะมีอะไรเจ๋งๆให้เสียทรัพย์กันไหมนะ
สวัสดีครับ GO Around คลิปนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ Siam Center นะครับนี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Gashapon Official Shop นะครับที่นี่เลยครับแหล่งรวมกาชาปองที่น่าจะเรียกว่าเยอะที่สุดของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เราเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับมันยังแบบอารมณ์ค้างอยู่นะครับอยากจะกดต่อนะครับนี่เลยครับเรามากดต่อที่ไทยได้ที่นี่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรอัปเดตเหมือนทางญี่ปุ่นหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
นี่ไรเดอร์กีส น่าจะถอดประกอบได้แหละ แล้วก็พวกแนวน่ารักหวานๆสาวๆชอบเลย นี่พิซซ่าเอามาเป็น prop ได้เลยนะ มีหลายหน้าซะด้วย แหวนที่แคปซูลเนี่ยเป็นตัวลำตัวม่อนนะครับ เรียกว่าใหม่สูสีกับที่ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย เหล่าน้องจากซาริโอเล่นฮูลาฮูปอยู่นะครับ เหล่าปีศาจจากเดนโอนะครับ แบบเกาะสายชาร์จ วันพีซที่เป็นไข่ผลไม้ปีศาจนะครับเห็นไหมของเขาใหม่จริงๆมาส่องตู้ด้านหน้าบ้างนะครับ เขาเอามา display ให้ดูเป็นตัวอย่างกันด้วยดูมีตัวอะไรบ้าง มีซาริโอ นี่ก็พวก prop จากดราก้อนบอลนะครับมีดราก้อนเรด้า มีส่วนที่ลอกคราบของเซลล์ ยานฟิสเซอร์เมฆสีทองด้วย นี่น้องกิ้งก่าสีสวยนะครับตาแบ๊วมากเลย แล้วก็ด้วง น้องกิ้งก่าอีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับ สวยนะเนี่ยสงสัยต้องกดซะแล้ว น้อนๆจากโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับนั่งกระมังแล้วนะ มีไมกี้หูแมวด้วยนะคาเคนก็โคตรเฟี้ยวอ่ะ เขาก็จะจัดกลุ่มแบ่งโซนเป็นเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะครับอย่างอันเนี้ยโซนคอลเลกชันนะ มันจะประมาณไหนเนี่ย อ๋อก็จะแนวน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กน่าสะสมแหละ นี่ชุดเสื้อผ้ากับไม้แขวนนะครับที่แขวน จากโตเกียวรีเวนเจอร์ มีพวงกุญแจของกระจุกกระจิกซะส่วนใหญ่นะโซนเนี้ย อันนี้จากอนิเมะ Dr. Stone นะครับผมยังไม่เคยดูเรื่องนี้เลยเห็นว่าสนุกกัน แก๊งเด็กสเก็ตบอร์ดครับจำได้เลย นี่เป็นพวก SD นะครับจาก Rider Revise อันนี้ตูดอะไรวะ ดูมีรูตูดด้วย อันนี้ครับกาชาปองอุลตร้าแมน โดยมันจะให้เศษชิ้นส่วนสัตว์ประหลาดมากับทุกๆตัวเลยครับเพื่อเอามาประกอบเป็นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งได้ด้วย ม่อนคุ้นๆนะ น้องซูชินั่งจุ้มปุ๊กเหงาๆนะครับ นี่เจ้าพวกแฮมทาโร่ใส่ชุดก็จิ อันนี้โตเกียวรีเวนเจอร์อีกแล้วมีหลายตู้นะเนี่ย คราวนี้มาแนว SD เกาะสายครับ นั่งหน้ากันสลอนเลยราคาตัวละ400 เยนครับถ้ากดที่ไทยนี่ก็ตีไป200 บาทครับคิดกันง่ายๆก็เอามาคูณเรท 0.5 ไปเลย มาดูโซนนี้กันครับโซนบอย เอ๊ะโซนบอยแน่เหรอ อ่ะอันนี้ก็ได้อยู่นะครับกันดั้มกับปีศาจจากเดนโอ อุ๊ยอุ๊ยดิจิมอนสวยนะครับ นี่พวงกุญแจทอมแอนด์เจอรี่กับชุดกันฝนด้วยมันมีความคล้ายๆของคอลเลกชันกาชาปองชินจังเลยนะครับมันจะมีชุดหนึ่งที่เป็นแบบเสื้อกันฝนแบบเนี้ย นี่น้องเรมน้องแรมนะครับ ตกลงมันเป็นพวงกุญแจหรือเป็น figure กันแน่เนี่ย มันก็ได้ตามใบปิดเนี่ยแหละครับก็ขึ้นอยู่กับดวงว่าจะได้ figure หรือว่าได้เป็นพวงกุญแจ นี่ไลออนคิงท่าทางแบบในการ์ตูนเลยนะครับ นี่คอลเลกชันของชินจังนะครับผมก็ไปหมุนมาจากได้ที่ญี่ปุ่นนะครับได้เจ้าไดโนเสาร์ตูดโผล่มาแล้วดูสิ300 เยนถ้าที่ไทยก็150ต่อ1หมุนครับ ไรเดอร์คลาสสิกยุคโชวะกับเหล่าปีศาจครับ และนี่ก็อุลตร้าแมนคล้ายๆกับชุดเมื่อกี้นะครับเพราะมันจะมีเศษของสัตว์ประหลาดที่ต้องมาสะสมให้ครบทุกแบบนะครับถึงจะเอาเศษมาต่อเป็นตัวใหญ่ได้ นี่เกะเกะเกะโนะคิทาโร่ครับ มาแบบน่ารักเวอร์ นี่เจ้าคิทาโร่ครับกับคุณพ่อลูกตาของเขาดูแล้วน่ามาจากดีไซน์รีเมคยุคหลังๆนะครับดูแบบดูไม่โบราณดี นี่แหวนนก ผีจีนมียันแปะด้วย ก็มีหลากหลายนะครับเยอะดีเลยแหละ แต่ว่ามันก็ซ้ำๆอยู่หลายตู้เหมือนกันนะครับ เหล่าปีศาจจากเดนโอกำลังนั่งพักผ่อนนอนเอกเขนกสบายใจเฉิบเลย อันนี้มันแก๊งโตมันนั่งกะละมังที่เราเห็นตรงตู้ด้านหน้านั่นเองครับ ทอมแอนเจอรี่อีกตู้ character จากเกมแพ็กแมน ถุงผ้าดิสนีย์ก็มีให้หยอดนะ เหล่าสรรพสัตว์นั่งซาวน่ากันอยู่เนี่ยชื่อชุดเขาก็เขียนว่าโดบุสึซาวน่าชุดที่ 8 มั้ง อันนี้เป็นแบบนกแบบขดตัวกลมๆเลย โอ้เห็นไหมเยอะจริงๆครับแก๊งโตมันเนี่ยมีโหหลากหลายตู้เลย มาโซนในสุดบ้างครับ อ่ะนั่นมีซาวน่าอีกชุดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะพิตตี้เคียวป่ะ มีพวงกุญแจจูจูสึไคเซนครับ นี่น้องๆกำลังทำท่าเกาะจอแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับน่ารักเดีย ขี้ติดเอ้ยคิตตี้และผองเพื่อน กิฟนี่ผมชินจัง อันนี้ต้องโดนซะแล้วครับคาเมนไรเดอร์แบล็กซันทั้งยุคโชวะและเรวะเลยครับ อันนี้ผมก็เห็นอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าไม่ได้กดมา มาเจอที่ไทยเนี่ยต้องเอาซะหน่อยแหละ พุดดิ้งกับเยลลี่นั่งจุ้มปุ๊กเหงาเหงา พวงกุญแจโปเกมอน แหวนหมีภูตัวไข่แคปซูลเขาดีไซน์เก๋ดีนะครับ อันนี้พวกเครื่องรางนั่งเหงาเหงาทำไมนั่งเหงาเหงากันเยอะจัง พวงกุญแจ Hunter x Hunter อันนี้แฮมทาโร่เกาะสายชาร์จครับ พี่ซูโม่ดู step เขาสิ สังเกตว่าเอามาเรียงๆกันนะทำเหมือนเป็น step แอนิเมชันได้เลยอะ โซนนี้โซนอนิเมะครับ ก็จะมี อาเนียนั่งพิงน้องหมา แฮมสเตอร์เกาะนิ้ว อันนี้เหล่าภูตผีนั่งเหงาอีกแล้วอ่ะเนี่ย เหล่าสัตว์ทำท่ากวักครับ เหมือนนางกวัก อันนี้หลวงพี่จาก Rider Ghost เหรอ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ภูตแห่งป่าในเจ้าหญิงโมโมโกะ แก๊งสนูปปี้เล่นสเก็ตน้ำแข็ง เจออีกแล้วแก๊งโตมัน คราวนี้เป็นตัวสแตมป์ตายางนะครับ ชินจิและอสึกะจากอิวาเกเลียน อันนี้มาอีกแล้ว นี่มันโอ้โห แก๊งโตเกียวมันจิไคครองเมืองวะเนี่ย มีทุกมุมเลย เป็น figure นะ น่ารักเท่ดีอะ นี่ตรงนี้เขาดีไซน์ผนังเป็นแบบโซน display gashapon ด้วยนะครับ แบบต่างๆ โดยใช้แบบพลาสติกทรงกลมใสๆนะครับ มันก็ล้อกับดีไซน์ความเป็นไข่กาชาปองได้แบบ ลงตัวมากๆเลย ชอบชอบ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลกเหรียญแบบอัตโนมัติให้ด้วยครับ ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย สะดวกสบาย ก็แค่พกตังมาเยอะๆก็พอ โดย 1 เหรียญนะครับ จะเท่ากับ 50 บาท สมมุติว่าตู้นี้หยอด 250 บาท ก็ต้องหยอดไป 5 เหรียญครับผม โดยใช้แบงค์หรือเหรียญแลกก็ได้นะครับ แต่ขอให้คำนวณดีๆนะ เพราะเขาจะไม่ทอนให้เลย ก็สามารถใช้ได้ทุกแบงค์ครับ ส่วนเหรียญใช้ได้แค่เหรียญ10 นะ และมุมนี้ก็มีจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินกันด้วย โดยจะมีตุ๊กๆสีแดงที่แสดงเอกลักษณ์ของสาขาที่ไทยของเรานี่เองครับ ส่วนข้างหลังนั่นเป็นเสาชิงช้านะครับ ไม่ใช่เสาโทริอิตามศาลเจ้านะ นี่พี่จระเข้เป็นเกมกดฟันนะครับ แล้วปากก็จะงับนิ้วเรา นี่ไงกิฟหนีบผมชินจังเป็นแบบนี้นี่เอง มาได้เวลาแล้วครับ ผมขอจัดเบาๆเอาสัก500 บาทก่อนละกัน เสียบเข้าไปเลยปั๊บ มาแล้ว ไหลเป็นปาจิงโกะเลย เราแลกไป500นะครับ ก็จะออกมาทั้งหมด10เหรียญครับ นี่หน้าตาเหรียญเขาก็เป็นแบบนี้ครับจะใช้เหรียญไทยหยอดไปตรงๆไม่ได้นะครับ จะต้องเอามาแลกเหรียญแบบนี้ก่อน มาเราเล็งไว้2ตู้ครับ ตู้แรกจัดกิ้งก่าก่อนเลย ตู้นี้สนนราคา500 เยนนะครับ ก็ราคาไทยก็เท่ากับ250 บาท หยอดไปเลยครับ5เหรียญ ออกมาแล้ว ได้สีไหนนะ ตัวไหนวะ อ๋อ ตัวนี้ครับ สีออกเหลืองๆตัวเนี้ย มาตู้ต่อไป Rider Black มาดูสิว่าจะได้ยุคไหนกัน ตู้นี้ก็250 บาทนะครับ เหมือนกันเลย ขอให้ได้ยุคโชวะเถอะนะ ตัวไหนก็ได้ เอาปั๊บมาแล้ว เราได้ชาโนมูนครับ ยุคโชวะ ก็โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมตู้กาชาปองแบบ Official จากทางญี่ปุ่นมาเปิดสาขาที่ไทยเลยครับ ถือว่าของในตู้เนี่ยใหม่ๆทั้งนั้นเลย อัปเดตสุดๆ ที่เราเห็นที่ญี่ปุ่นมาแล้วทั้งนั้นเลยครับ ผมว่าน่าจะออกไล่กันไม่เท่าไหร่แหละ แต่ขอบอกก่อนนะครับ ใครเล็งตู้ไหนไว้ให้รีบมานะครับ ไม่งั้นหมดก่อนแน่นอน เพราะผมดูในวันเปิดวันแรกนะครับ มันจะมีตู้เจ๋งๆเพียบเลย อย่างเช่น ชินคาเมนไรเดอร์เงี้ย หัวกันดั้มที่เปิดไฟได้เงี้ย แต่พอผมมาวันนี้ โอ้โห หายเกลี้ยงครับ วันที่ผมไปนี่ก็ห่างจากวันที่เปิด วันแรกก็หลายอาทิตย์อยู่นะ ก็เข้าใจได้แหละ เนี่ยเห็นบัสกันดั้มครึ่งตัวด้านในไหมอย่างเจ๋งเลยนะครับเปิดไฟได้เห็นโครงข้างในได้ นี่เจ้ากิ้งก่าที่เราหมุนมาได้ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ สวยดีนะครับมีจุดขยับด้วย และ Shadow Moon ยุคโชวะ อย่างแจ่มอะ แยกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับต้องไปต่อเอาเองนะครับแบบง่ายๆ ใครแวะผ่านมาแถวสยามก็อย่าลืมมากดกันได้นะครับมาละลายซับกัน นี่ยังไม่จบครับยังมีอีกด่านดักรออยู่ในสถานี BTS สยามกันเลย มีตู้โชว์อยู่ด้วยมีตัวอะไรมั่งนะ เอ๊ะมีทศกัณฐ์ด้วยเหรอ หรือว่ายักษ์ มีสาวน้อยเกาะแก้ว ด้านล่างมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ตู้นี้ มีตัวไร ตัวอะไรอะปลาแห้งเหรอ ดูไม่ออกอะ มีพวกพวงกุญแจปลาหมึกครับอันนี้ยังไม่เคยเห็นทั้งที่ญี่ปุ่นและที่ไทยเลยนะครับเพิ่งมาเห็นที่เนี่ย ด้านล่างก็สำหรับทาสแมวทั้งหลาย แมวเล่นสไลเดอร์อันนี้คุ้นๆครับ นี่อสุรา ยักษ์วัดแจ้งใช่ไหมเนี่ย ก็แค่ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเป็นแนวพวกน่ารักมุ้งมิ้งซะเยอะเลย ด้านนี้มีกอริลลา วอลรัส แล้วก็แมว ป้ายชื่อร้านเขาก็คือกาชาเบสครับนี่เอง มีตู้ให้แลกเหรียญด้วยนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากดได้ล่ะ เอาละครับถ้าท้ายนี้นะครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปที่เจ๋งๆอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ